ห้าหนึ่ง คดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงศรีอยุธยาจำกัดมาจำกัดโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะนายชาญชัยโอฬารณรงค์จำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะมานะคะ ค่ะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองหรือเจ้าหนี้รายที่สองถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์ห้าเก้านะคะ ค่ะราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์หนึ่งล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นบาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้หนึ่งล้านสองแสนบาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายครับ
ลำดับที่ ยี่สิบเจ็ด ขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดจำนวน สี่ แปลง เป็นการขายแยกแปลงโดยไม่มีภาระจำนอง ผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง สองเจ็ดสามเจ็ดทับสองห้าห้าศูนย์ คดีระหว่างกองทุนรวมธนชาติ Property Fund หก โจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายพิสิทธิ์ คุณประสูติจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินแปลงที่ ยี่สิบเจ็ดขีดหนึ่งนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านบาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนบาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะครับขายทอดตลาดที่ดินสี่แปลงขายแยกกันไปโดยไม่มีภาระทางจำนองนะครับผู้ซื้อได้ต้องขอใบแทนเองสนใจรับราคาแปลงที่หนึ่งจะยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายแปลงที่หนึ่งครับ
ค่ะแปลงที่ ยี่สิบเจ็ดขีดสองนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านสี่หมื่นแปดพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
สนใจรับราคาแปลงที่สองเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายแปลงที่สองครับ
ค่ะแปลงที่ ยี่สิบเจ็ดขีดสามนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสนแปดหมื่นสองพัน ขออภัยค่ะ ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านแปดแสนสองหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
สนใจรับราคาแปลงที่สามเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายแปลงที่สามครับ
ค่ะแปลงที่ ยี่สิบเจ็ดขีดสี่นะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แปดแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หกแสนสามหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สองหมื่น บาท
สนใจรับราคาแปลงที่สี่เชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ราคางดการขายแปลงที่สี่ครับ
ค่ะลำดับที่ ยี่สิบแปด ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง ห้าศูนย์สองสามทับสองห้าหกหนึ่ง คดีระหว่างธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายอนุวัฒน์แอ้หลังจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านสี่หมื่นหกพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่ยี่สิบแปดนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินนะครับ พร้อมต้นยางนะครับ ซึ่งปลูกอยู่บนที่ดินนะครับ สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายครับ
ลำดับที่ สามสิบสอง นะคะ ขายทอดตลาดที่ดินโดยไม่มีภาระจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ สามแปดศูนย์สองทับสองห้าสี่เจ็ด คดีระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลข ศูนย์ห้าสี่ นายไพโรจน์สงวนปิยพันธ์จำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สี่ล้านเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สองล้านบาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สามสิบสองนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินโดยไม่มีภาระทางจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายครับ
ลำดับที่ สามสิบห้า นะคะ ขายทอดตลาดที่ดินโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง หนึ่งสี่สองสองทับสองห้าห้าห้า คดีระหว่างธนาคารออมสินโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางจันทนามณีอินจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สี่ล้านสามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สองล้านแปดแสนสามหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สามสิบห้านะครับ ขายทอดตลาดที่ดิน สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้ราคางดการขายครับ
ลำดับที่สามสิบเจ็ดนะคะขายทอดตลาดหุ้นตามสำเนาบัญชีผู้ถือหุ้นโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ ไปติดต่อเจ้าพนักงานเพื่อขอออกใบหุ้นเองนะคะคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง สามแปดหกหนึ่งทับสองห้าห้าเจ็ด คดีระหว่างบริษัทเพนไนท์คอนซัลติ้งจำกัดโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ บริษัทเซฟโกเอเชียจำกัดจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ เจ็ดล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ ห้าล้านสี่แสนหกหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท
ลำดับที่สามสิบเจ็ดนะครับขายทอดตลาดหุ้นโดยไม่มีภาระทางจำนำนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายครับ
ค่ะต่อไปลำดับที่สามสิบเก้านะคะขายทอดตลาดที่ดินและที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวนสองแปลงนะคะ เป็นการขายแยกแปลง ในวันนี้จะเป็นการขายในแปลงที่ สามสิบเก้าขีดห้า นะคะ คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง สี่แปดสามเจ็ดทับสองห้าหกสอง คดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดนายพรชัยจึงสวนันท์จำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ ห้าล้านสี่แสนสองหมื่นห้าร้อย บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สามล้านแปดแสน บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สามสิบเก้าขีดห้านะครับจะเป็นการขายทอดตลาดที่ดินนะครับ ในประกาศจะเป็นแปลงที่หกนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะต่อไปลำดับที่สี่สิบสามนะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวนสี่แปลงเป็นการขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนองคดีศาลแพ่งกรุงเทพใต้คดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งหกสามสองทับสองห้าห้าสี่ คดีระหว่างนางสาวบวรพันธ์บุญยลักษณ์โจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะโจทก์มานะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขศูนย์สามศูนย์ บริษัทโรงพยาบาลทุ่งมหาเมฆจำกัดจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ มานะคะ ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์ผู้รับจำนองนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งหนึ่งสอง ราคาประเมินเจ้าพนักงานกำหนดขออภัยค่ะราคาคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์ เก้าร้อยยี่สิบแปดล้านหกแสนหกหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบบาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้หกร้อยห้าสิบล้านเจ็ดหมื่นบาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท
ลำดับที่สี่สิบสามนะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะครับ สี่แปลงขายรวมกันไปนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีว่าราคางดการขายครับ เจ้าพนักงานทำการขายทอดตลาดล็อตล้ม ยี่สิบเอ็ดทับหกห้า นัดที่หกครบทุกรายการแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นการขายล็อต ล้ม ยี่สิบสองทับหกห้า นะครับ เป็นการขายนัดที่ห้านะครับ
ค่ะทำการขายต่อเลยนะคะ ลำดับที่สองนะคะขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองคดีศาลล้มละลายการคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสองสองหนึ่งสองทับสองห้าหกสองคดีระหว่างธนาคารออมสินโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายมนตรีจันทมณีโชติจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะจำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แปดหมื่น บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ ห้าหมื่นหกพัน บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สองพัน บาท
ลำดับที่สองนะครับขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายครับ
ลำดับที่สามนะคะขายทอดตลาดที่ดินตามสำเนาโฉนดโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปติดต่อเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจเพื่อขอออกใบแทนเองคดีศาลล้มละลายการคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงหนึ่งหกห้าเก้าเก้าทับสองห้าห้าสามคดีระหว่างธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายธนชัยแก้วอุดมจำเลยที่สามหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะจำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มีนะคะราคาประเมินคณะกรรมการกำหนดราคาทรัพย์ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดร้อย บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งแสน บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สองพัน บาท
ลำดับที่สามนะครับขายทอดตลาดที่ดิน โดยไม่มีภาระจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ มือวัดราคางดการขายครับ
ลำดับที่หกขายทอดตลาดที่ดิน เฉพาะส่วนของจำเลยที่สองนะคะโดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้ต้องถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมเดิมนะคะคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ หนึ่งศูนย์หกหกทับสองห้าห้าศูนย์ คดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงศรีอยุธยาจำกัดโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางสุภาพรสุภากุลผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะนางอนันต์ชุ่มอินทรจักรจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หกแสนหกพันห้าร้อยหกสิบ บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สี่แสนสามหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่น บาท
ลำดับที่หกนะครับขายทอดตลาดที่ดิน เป็นการขายเฉพาะส่วนนะครับผู้ซื้อได้ต้องไปขอก็ต้องไปถือกรรมสิทธิ์ร่วมกับผู้ถือกรรมสิทธิ์ร่วมเดิมนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ศูนย์หกศูนย์หนึ่งรับราคาครับ
ค่ะที่ดินที่จะขายนะคะที่ดินโฉนดเลขที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์สามเก้าเก้า ตำบลพระบาทอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง เนื้อที่ตามโฉนดเก้าไร่หนึ่งงานเก้าสิบเอ็ดตารางวาสภาพที่ดินเป็นที่ว่างเปล่าค่ะ
ราคาที่บัตรสีเหลืองศูนย์หกศูนย์หนึ่งนะครับที่ สี่แสนสามหมื่น บาท มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ สี่แสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สี่แสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สี่แสนสามหมื่น บาทหนึ่ง สี่แสนสามหมื่น บาทสอง สี่แสนสามหมื่น บาทสอง สี่แสนสามหมื่น บาทสอง ราคาที่ศูนย์หกศูนย์หนึ่งนะครับที่ สี่แสนสามหมื่น บาทมีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ สี่แสนสามหมื่น บาท สามเจ้างานเคาะไม้ขายบัตรสีเหลืองศูนย์หกศูนย์หนึ่งนะครับในราคา สี่แสนสามหมื่น บาทวันนี้เชิญทำสัญญาครับ
ลำดับที่สิบนะคะขายทอดตลาดห้องชุดตามสำเนาเอกสารสิทธิ์โดยไม่มีภาระจำนองผู้ซื้อได้มีหน้าที่ไปขอออกใบแทนเองนะคะคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ ห้าสองสี่หกทับสองห้าสี่แปด คดีระหว่างบริษัทบริหารสินทรัพย์ เอ็น เอฟ เอส จำกัดโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ บริษัท Golden Real Estate จำกัดจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ จำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบ บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบนะครับขายทอดตลาดห้องชุดโดยไม่มีภาระผูกพันนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีรับราคางดการขายครับ
ค่ะต่อไปลำดับที่สิบสองนะคะขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงสองหกแปดหกทับสองห้าหกศูนย์คดีระหว่างบริษัทประกันสินเชื่อขออภัยค่ะคดีระหว่างบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะนายวราศักดิ์ธีรโชติสกุลจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะจำเลยไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์และผู้รับจำนองนะคะถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นแปดร้อยสี่สิบแปด บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบสองนะครับขายทอดตลาดห้องชุดโดยปลอดการจำนองสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีรับราคางดการขายครับ
ลำดับที่สิบสี่นะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิงหนึ่งศูนย์แปดเก้าเก้าทับสองห้าห้าสี่คดีระหว่างธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนโดยบริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทผู้สวมสิทธิ์แทนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะนายสุรพงษ์สินอัมพรพันธ์จำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะไม่มีนะคะราคาประเมินเจ้าขออภัยค่ะราคาประเมินคณะกรรมการ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบสี่นะครับขายทอดตลาดที่ดิน พร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ศูนย์แปดสองห้ารับราคาครับ
ค่ะที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายนะคะที่ดินโฉนดเลขที่ ห้าเจ็ดเจ็ดห้าหกตำบลคลองใหม่ อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะคะเนื้อที่ตามโฉนดยี่สิบตารางวาสภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายด้วยคือตึกแถวสามชั้นเลขทะเบียนที่ หนึ่งหนึ่งเจ็ดทับเก้า ค่ะ
ราคาที่บัตรสีเหลืองศูนย์แปดสองห้านะครับที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทมีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ มียกป้ายได้เลยนะครับมีไหมครับ หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทหนึ่งหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทหนึ่ง หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทสองหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทสองหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทสองราคาที่บัตรสีเหลืองศูนย์แปดสองห้านะครับที่หนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท มีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาท สามจำงานเคาะไม้ขายบัตรสีเหลืองหมายเลขศูนย์แปดสองห้านะครับในราคาหนึ่งล้านสองแสนห้าหมื่นบาทวันนี้เชิญทำสัญญาครับ
ค่ะต่อไปลำดับที่สิบหกนะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง ห้าศูนย์แปดสี่ทับสองห้าหกสอง คดีระหว่างธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะโจทก์ไม่มานะคะนางวิไลลักษณ์ศรีเสรีจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะไม่มีนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นสองพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ หนึ่งล้านสองหมื่น บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาท
ลำดับที่สิบหกนะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะลำดับที่สิบแปดนะคะขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างนะคะสำหรับวันนี้จะเป็นการขายแปลงที่สามนะคะ โดยปลอดการจำนองคดีศาลล้มละลายการคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง สามสี่เก้าห้าทับสองห้าหกศูนย์ คดีระหว่างบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายทิพย์รุ่งตั้งตระกูลวงจำเลยที่สองหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะนอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทนะคะถือป้ายสีเหลืองหมายเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะคะ
ใช่สุขุมวิทไหมครับ
ค่ะสำหรับในวันนี้นะคะจะเป็นการขายในรายการที่ สิบแปดขีดสาม นะคะราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันเก้าสิบหก บาทราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ แปดแสน บาทเพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า สามหมื่น บาท
ลำดับที่สิบแปดนะครับขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองนะครับสนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดรับราคาครับ
ค่ะที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างที่จะขายนะคะที่ดินโฉนดเลขที่ สี่แปดห้าหกเก้า ตำบลบางพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเนื้อที่ตามโฉนด สามสิบ ตารางวาสภาพที่ดินมีสิ่งปลูกสร้างที่จะทำการขายด้วยคือทาวน์เฮาส์สองชั้นเลขทะเบียนที่ สองหนึ่งหกทับเจ็ดศูนย์ ค่ะ
ราคาที่บัตรสีเหลืองศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนะครับที่แปดแสนบาทมีท่านราคาสูงกว่านี้ไหมครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ให้เพิ่มครับ ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดให้เพิ่มครับ ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่ให้เพิ่มครับ ราคาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นบาทมีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ แปดแสนเก้าหมื่นบาทหนึ่ง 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 แปดแสนเก้าหมื่นบาทสอง แปดแสนเก้าหมื่นบาทสอง แปดแสนเก้าหมื่นบาทสองราคาที่ศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะครับที่แปดแสนเก้าหมื่นบาทมีท่านใดราคาสูงกว่านี้ไหมครับ แปดแสนเก้าหมื่นบาทสามช่องงานเคาะไม้ขายบัตรสีเหลืองศูนย์ศูนย์หนึ่งสี่นะครับในราคา แปดแสนเก้าหมื่นบาทวันนี้เชิญทำสัญญาครับ
ค่ะ ต่อไปลำดับที่ ยี่สิบ นะคะ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน สอง แปลงเป็นการขายรวมกันไปโดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง หนึ่งหนึ่งสามหนึ่งทับสองห้าหกศูนย์ คดีระหว่างบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นายบงกฎวัฒนชัยจำเลยหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายนะคะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนผู้รับจำนองนะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลข ศูนย์ห้าเก้า นะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ แปดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท
ลำดับที่ยี่สิบนะครับ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างโดยปลอดการจำนองนะครับ สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะ ต่อไปลำดับที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ขายทอดตลาดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างจำนวน สี่ แปลง เป็นการขายรวมแปลงที่หนึ่งและแปลงที่สอง ส่วนแปลงที่หกขายรวมกันไปกับแปลงที่เจ็ดนะคะ โดยปลอดการจำนอง คดีศาลล้มละลายกลางคดีหมายเลขแดงที่ลอลิง แปดห้าสี่ทับสองห้าห้าเก้า คดีระหว่างธนาคารทหารไทยจำกัดมหาชนโจทก์ โจทก์หรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ โจทก์ไม่มานะคะ นางสาวดวงธิดาอิงสาธิตจำเลยที่หนึ่งหรือผู้แทนมาดูแลการขายไหมคะ ไม่มานะคะ นอกจากนี้ยังมีผู้มีส่วนได้เสียท่านอื่นมาดูแลการขายไหมคะ ผู้รับจำนองบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์นะคะ ถือป้ายสีส้มหมายเลขหนึ่งสามเจ็ดนะคะ ราคาประเมินนะคะ คณะกรรมการขออภัยค่ะ ราคาประเมิน คณะกรรมการ สิบห้าล้านสี่แสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยแปดสิบ บาทนะคะ ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สิบล้านแปดแสนสองหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาทค่ะ
ลำดับที่ยี่สิบสี่นะครับ วันนี้จะทำการขายแปลงที่หนึ่งรวมกับแปลงที่สองนะครับ แล้วก็จะรวมขายแปลงที่หกรวมกับแปลงที่เจ็ดนะครับ เริ่มจากขายรวมแปลงที่หนึ่งกับแปลงที่สองก่อนนะครับ สนใจรับราคาเชิญยกป้ายครับ ไม่มีผู้รับราคางดการขายครับ
ค่ะ ราเอ่ย ขออภัยค่ะ ราแปลงที่หกกับแปลงที่เจ็ดนะคะ ราคาประเมินเจ้าพนักงาน เจ็ดล้านเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง บาท ราคาเริ่มต้นขายในวันนี้ สี่ล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่น บาท เพิ่มครั้งละไม่น้อยกว่า ห้าหมื่น บาทค่ะ
สนใจรับราคาแปลงที่หกกับแปลงที่เจ็ดเชิญยกป้ายครับ ไม่มีราคางดการขายแปลงที่หกกับแปลงที่เจ็ดครับ